พุ่งเข้าไทยเต็มๆพายุฝนฟ้าคะนองฝนชุดใหญ่กำลังมา หย่อมความอากาศต่ำพายุหย่อมความอากาศต่ำพยากรณ์อากาศกลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัยอุทกภัยพยากรณ์อากาศในช่วงเย็นวันศุกร์ที่ 18 พฤศจิกายนซึ่งในวันนี้แอดมินจะพามาไล่เลียงในด้านของพื้นที่ฝนจากโมเดลฝนฟ้าผ่า ecmwfini.com พื้นที่ไหนจะได้รับผลกระทบจากหย่อมความอากาศต่ำที่จะเคลื่อนตัวเข้าสู่พื้นที่บริเวณภาคใต้กันบ้างและจะส่งผลอิทธิพลทำให้ฝนกระจายตัวทั่วทุกภาคทั้งภาคเหนืออีสานกลางตะวันออกกรุงเทพมหานครปริมณฑลรวมถึงภาคใต้และจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากบริเวณภาคเหนืออีสานกลางกรุงเทพมหานครปริมณฑลตะวันออกรวมถึงพื้นที่ภาคใต้ และในด้านของแนวโน้มฝนที่จะเป็นไปประกาศแจ้งเตือนจากกรมอุตุนิยมวิทยารวมถึงพื้นที่ฝนที่ตกจริงเมื่อวานนี้ และปัจจัยของฝนในวันนี้เดี๋ยวเราจะมารับชมรับฟังข้อมูลข่าวของช่องกันนะครับเราจะเห็นได้ว่าในขณะนี้มีหย่อมความอากาศต่ำกำลังแรงบริเวณด้านตะวันตกของประเทศไทยนะครับบริเวณทะเลฝั่งอันดามันที่เตรียมเคลื่อนตัวขึ้นสู่พื้นที่ประเทศอินเดียต่อไป ในด้านของหย่อมความอากาศต่ำลูกนี้ไม่ได้เคลื่อนตัวเข้าสู่ประเทศไทยแต่อย่างใดนะครับ จะมีลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้ที่จะพัดนำความชื้นเข้ามาเลี้ยงในบางส่วนส่วนในด้านของบริเวณความอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นมีกำลังอ่อนลงตลอดทั้งช่วงจึงทำให้ลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้พัดนำความชื้นเข้าปกคลุมพื้นที่บริเวณประเทศไทยทางตอนบนรวมถึงพื้นที่ของบริเวณภาคใต้ที่จะมีลมตะวันออกพัดนำความชื้นเข้ามาดังนั้นประเทศไทยทางตอนบนจึงมีฝนเข้ามาได้อย่างต่อเนื่องและจะมีฝนตกหนักบางพื้นที่บริเวณพื้นที่ภาคเหนือภาคกลางกรุงเทพมหานครปริมณฑลรวมถึงภาคตะวันออกในวันนี้และจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากบริเวณพื้นที่ภาคใต้ในวันนี้ส่วนภาคอีสานก็ยังมีฝนเข้ามาได้บางพื้นที่โดยเฉพาะภาคอีสานทางตอนล่างนะครับ ก่อนอื่นเราจะมาดูในด้านของพื้นที่ฝนที่เกิดขึ้นจริงเมื่อวานนี้กันก่อนนะครับก่อนที่เราจะไปเช็คโมเดลฝนในระยะต่อไป ซึ่งพื้นที่ฝนเมื่อวานนี้ 17 พฤศจิกายน 2565 14:45 น.ฝนเล็กน้อยบริเวณพื้นที่อำเภอโพนทอง101อำเภอกุดชุมทรายมูลยโสธรอำเภอเมืองอำนาจเจริญโขงเจียมสำโรงจังหวัดอุบลราชธานีและสปป.ลาวฝนปานกลางบริเวณอำเภอสังขะอำเภอศรีขอรภูมิโนนนารายจังหวัดสุรินทร์ อำเภอภูสิงห์ขุขันธ์น้ำเกลี้ยงกันทลักษ์โนนคูนศรีสะเกษอำเภอบุญทริกจังหวัดอุบลราชธานีสปป.ลาวและกัมพูชาฝนตกหนักอำเภอลำธมีนชัยนครราชสีมาประโคนชัยบุรีรัมย์ เดชอุดมน้ำขุ่นอุบลราชธานีและประเทศกัมพูชา 15:45 น.
ฝนเล็กน้อย อำเภอเลิงนกทา ป่าติ้วยโสธร อำเภอเมืองอำนาจเจริญ จอมพระ จังหวัดสุรินทร์ อำเภอนาเยีย วารินชำราบ อุบลราชธานี สปป.ลาวและกัมพูชา ฝนปานกลาง อำเภอละหานทราย ประโคนชัย บุรีรัมย์ กาบเชิงสุรินทร์ ห้วยทับทัน วังหิน ขุนหาญ กันทรลักษ์ ศรีสะเกษ สปป.ลาวและกัมพูชา ฝนตกหนัก อำเภอนางรองบุรีรัมย์ ปราสาทสุรินทร์ โนนคูนศรีสะเกษ สำโรงอุบลและกัมพูชา 16:45 นาทีฝนเล็กน้อย อำเภอเลิงนกทายโสธร ปทุมราชวงศาอำนาจเจริญ ราศีสไลน้ำเกลี้ยง ศรีรัตนะ ศรีสะเกษ เขื่องใน ดอนมดแดง ตระการพืชผล อุบลราชธานี และสปป.ลาว ฝนปานกลาง อำเภอเมือง ละหารทราย ประโคนชัยบุรีรัมย์ พนมดงรัก ปราสาท กาบเชิง ศรีขอรภูมิ จอมพระ เขาสินริน เมือง สุรินทร์ อำเภอกันทรารม ศรีสะเกษ สปป.ลาวและกัมพูชา ฝนตกหนัก อำเภอหนองหงส์ ชำนิ นางรอง บุรีรัมย์ อำเภอปราสาท สุรินทร์ อำเภอพายุ ไพรบึง ศรีสะเกษ และกัมพูชา 17:45 นาที ตรวจพบกลุ่มฝนเล็กน้อย อำเภอพนมไพร ร้อยเอ็ด มหาชนะชัยยโสธร รัตนบุรีสุรินทร์ ขุขันธ์ วังหิน ศรีสะเกษ เขื่องใน ม่วง30 ตระการพืชผล อุบลราชธานี และสปป.ลาว ฝนปานกลาง อำเภอพนา อำนาจเจริญ อำเภอลำปลายมาศ อำเภอเมือง ห้วยราช บ้านกรวด บุรีรัมย์ อำเภอพนมดงรัก กาบเชิง อำเภอเมือง สุรินทร์ สปป.ลาวและกัมพูชา ตรวจพบกลุ่มฝนตกหนัก อำเภอประโคนชัย บุรีรัมย์ และกัมพูชา 18:45 นาทีกลุ่มฝนเล็กน้อย อำเภอพนมไพรร้อยเอ็ด คำเขื่อนแก้วยโสธร อำเภอเมือง ปทุมราชวงศา อำนาจเจริญ อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ และสปป.ลาว ฝนปานกลางอำเภอพนา หรืออำนาจ อำนาจเจริญ คูเมือง อำเภอเมือง จังหวัดบุรีรัมย์ ตระการพืชผล ม่วง30 เขื่องใน อุบล สปป.ลาวและกัมพูชา ฝนตกหนัก อำเภอมหาชนะชัยยโสธร อำเภอบ้านด่าน เฉลิมพระเกียรติ บ้านกรวด บุรีรัมย์ 20:15 นาทีฝนเล็กน้อย อำเภอเมือง อำนาจเจริญ คำเขื่อนแก้ว ยโสธร คูเมือง บุรีรัมย์ อำเภอโพไซ อุบลราชธานี และสปป.ลาว ฝนปานกลาง อำเภอเมืองยโสธร สปป.ลาวและกัมพูชา ฝนตกหนัก อำเภอสุวรรณภูมิ พนมไพร ร้อยเอ็ด ทรายมูล กุดชุม ป่าติ้ว ยโสธร 20:45 นาที ฝนเล็กน้อยอำเภออาจสามารถร้อยเอ็ดไทยเจริญทรายมูลเมืองยโสธร ฝนปานกลาง อำเภอกุดชุมเลิงนกทายโสธร ส่วนฝนตกหนัก อำเภอธวัชบุรีสุวรรณภูมิเกษตรวิสัยเสลภูมิร้อยเอ็ดทรายมูลกุดชุมป่าติ้วยโสธร 21:45 น.ฝนเล็กน้อยอำเภอเสลภูมิทุ่งเขาหลวงอาสามารถเกษตรวิสัยพนมไพรร้อยเอ็ดอำเภอเมืองเลิงนกทายโสธรอำเภอน้ำยืนอุบลราชธานีฝนปานกลางอำเภอธวัชบุรีจังหวัดร้อยเอ็ด 22:45 น.ฝนเล็กน้อยอำเภอธวัชบุรีอาสามารถร้อยเอ็ดฝนปานกลางอำเภอพุทธไทยสงฆ์คูเมืองบุรีรัมย์ 3:45 น.ฝนเล็กน้อยสปป.ลาวฝนปานกลางอำเภอบุญทริกอุบลราชธานีและสปป.ลาว 8:45 น.วันนี้ ฝนเล็กน้อยอำเภอขุนหาญศรีสะเกษ 11:45 น.วันนี้ฝนเล็กน้อยกัมพูชาฝนปานกลางประโคนชัยบุรีรัมย์ 12:45 น.ฝนเล็กน้อยอำเภอจอมพระสุรินทร์และสปป.ลาวฝนปานกลางอำเภอท่าตูมสุรินทร์ฝนตกหนักที่กัมพูชาต่อไปเราจะมาเช็คฝนจากโมเดลฝนฟ้าผ่า ecmwfwindy.com ซึ่งในวันนี้ทั้งปริมาณและการกระจายตัวของกลุ่มฝนบริเวณพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบนทั้งภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันออกกรุงเทพมหานครปริมณฑลปริมาณและการกระจายตัวของกลุ่มฝนจะเพิ่มมากขึ้น ประมาณ 30 จนถึง 40% ของพื้นที่ส่วนพื้นที่ภาคอีสานจะมีฝนฟ้าคะนองประมาณ 10 ถึง 30% ของพื้นที่นะครับภาคเหนือในคืนนี้ถึงพรุ่งนี้ฝนฟ้าคะนองจะเพิ่มมากขึ้นเป็น 40% ของพื้นที่ส่วนมากเน้นบริเวณจังหวัดเชียงใหม่เชียงรายพะเยาน่านแพร่อุตรดิตถ์ตากกำแพงเพชรพิษณุโลกพิจิตรและเพชรบูรณ์ จะมีอากาศเย็นและมีหมอกเข้ามาในตอนเช้า อุณหภูมิต่ำสุด 22-24 องศาเซลเซียส บริเวณพื้นราบ ส่วนบริเวณยอดดอยจะมีอากาศหนาวถึงหนาวจัดอุณหภูมิต่ำสุด 7-14 องศาเซลเซียส ส่วนอุณหภูมิสูงสุด 32-35 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกเฉียงเหนือในวันนี้ปริมาณและการกระจายตัวของกลุ่มฝนจะลดลงเล็กน้อยเหลือประมาณ 10-30% ของพื้นที่เน้นบริเวณจังหวัดเลยชัยภูมินครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษและอุบลราชธานี ทางตอนบนของภาคจะมีอากาศเย็นและมีหมอกเข้ามาในตอนเช้าอุณหภูมิต่ำสุด 20-24 องศาเซลเซียส ยอดภูอากาศเย็นถึงหนาวอุณหภูมิต่ำสุด 14-18 องศาเซลเซียส ภาคกลางฝนฟ้าคะนองจะเพิ่มมากขึ้นในวันนี้ถึงพรุ่งนี้ 40% ของพื้นที่เน้นนครสวรรค์อุทัยธานีลพบุรีสระบุรีพระนครศรีอยุธยาราชบุรีกาญจนบุรีนครปฐมสมุทรสงครามและสมุทรสาคร อุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศาเซลเซียสส่วนสูงสุด 33-35 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกฝนฟ้าคะนองเพิ่มมากขึ้น 40% ของพื้นที่ส่วนมากเน้นฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีและตราดอุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศาเซลเซียสสูงสุด 32-35 องศาเซลเซียสทะเลคลื่นต่ำกว่า 1 เมตรบริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร กรุงเทพมหานครปริมณฑลฝนฟ้าคะนองจะเพิ่มมากขึ้น 40% ของพื้นที่อุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศาเซลเซียสสูงสุด 33-35 องศาเซลเซียสส่วนพื้นที่ภาคใต้ ฝั่งตะวันออกฝนฟ้าคะนอง 70% ของพื้นที่ฝนตกหนักบางพื้นที่บริเวณชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลาและนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศาเซลเซียสสูงสุด 28-33 องศาเซลเซียส ทะเลคลื่นสูง 1 เมตรบริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตกฝนฟ้าคะนอง 6% ของพื้นที่ฝนตกหนักบางพื้นที่บริเวณจังหวัดภูเก็ตกระบี่ตรังและสตูลอุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศาเซลเซียสสูงสุด 30-34 องศาเซลเซียสทะเลคลื่นสูง 1 เมตรบริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร ซึ่งในช่วงนี้พื้นที่ประเทศไทยทางตอนบน 18-21 พฤศจิกายนพื้นที่ฝนบริเวณพื้นที่ภาคอีสานจะลดลง แต่ยังคงมีฝนฟ้าคะนองเกณฑ์ของฝนจะอยู่ที่ประมาณ 10 จนถึง 30% ของพื้นที่นะครับจากนั้น 22 พฤศจิกายนเป็นต้นไป จนถึง 27 พฤศจิกายนพื้นที่ฝนบริเวณพื้นที่ภาคอีสานจะเพิ่มมากขึ้น ปริมาณและการกระจายตัวของกลุ่มฝนจะอยู่ที่ประมาณ 40 จนถึง 6% ของพื้นที่และจะมีฝนตกหนักเข้ามาบางพื้นที่ ส่วนพื้นที่ของบริเวณภาคเหนือ ภาคกลางกรุงเทพมหานครปริมณฑลภาคตะวันออกในช่วงนี้ 18 จนถึง 21 พฤศจิกายนปริมาณและการกระจายตัวของกลุ่มฝนจะอยู่ที่ประมาณ 30 จนถึง 6% ของพื้นที่ จากนั้น 22 พฤศจิกายนจนถึง 27 พฤศจิกายนพื้นที่ภาคเหนือภาคกลางกรุงเทพมหานครปริมณฑลภาคตะวันออก ฝนฟ้าคะนองจะเพิ่มมากขึ้น เป็น 60 จนถึง 8% ของพื้นที่และจะมีฝนตกหนักจนถึงหนักมากเข้ามาในบางพื้นที่ซึ่งนะครับเดี๋ยวแอดมินจะพามาไล่เลียงในด้านของหย่อมความกดอากาศต่ำที่จะเคลื่อนตัวเข้าปกคลุมพื้นที่ภาคใต้และจะส่งผลกระทบให้ประเทศไทยทางตอนบนมีฝนตกหนักถึงหนักมากเข้ามา ส่วนในด้านของหย่อมความอากาศต่ำในขณะนี้นะครับ 18 พฤศจิกายน มีหย่อมความอากาศต่ำลูกหนึ่งที่ก่อตัวขึ้นบริเวณทะเลฝั่งอันดามัน อยู่บริเวณมหาสมุทรอินเดีย เตรียมเคลื่อนตัวเข้าสู่ประเทศอินเดียต่อไปนะครับ พิกัดอยู่ที่ละติจูด 10.3 องศาเหนือ ลองจิจูด 87.6 องศาตะวันออก มีความเร็วลมสูงสุดใกล้ศูนย์กลาง ประมาณ 37 กิโลเมตรต่อชั่วโมง มีแนวโน้มเคลื่อนตัวออกห่างจากประเทศไทยนะครับ ส่วนหย่อมความอากาศต่ำลูกต่อไป ก่อตัว บริเวณทะเลจีนใต้ทางตอนล่าง เคลื่อนตัวเข้าสู่บริเวณพื้นที่ประเทศกัมพูชา ในวันที่ 21 พฤศจิกายน เคลื่อนตัวเข้าสู่พื้นที่เวียดนามทางตอนล่าง 21 พฤศจิกายน หลังจากนั้น 22 พฤศจิกายน จะเคลื่อนตัวเข้าสู่พื้นที่ประเทศกัมพูชา จากนั้นนะครับ 23 พฤศจิกายน มีแนวโน้มที่จะเคลื่อนตัวเข้าใกล้พื้นที่ภาคตะวันออกของประเทศไทยในบางจังหวัด เคลื่อนตัวเข้าสู่ประเทศเมียนมาต่อไป 18 พฤศจิกายน 19 พฤศจิกายน 20 พฤศจิกายน จนถึง 21 พฤศจิกายน กลุ่มฝนส่วนมากจะเน้นบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ ภาคกลางกรุงเทพมหานครปริมณฑล รวมถึงพื้นที่ภาคตะวันออก ส่วนอีสานในช่วงนี้ฝนลดลงเหมาะสำหรับการเก็บเกี่ยวและตากข้าว แต่ในช่วงบ่ายถึงค่ำยังคงมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามาได้บางพื้นที่ ต้องระวังและรีบเก็บเกี่ยวผลผลิตนะครับในช่วงนี้ จากนั้น 22 พฤศจิกายนเป็นต้นไป พื้นที่ฝนจะเริ่มมีการกระจายตัวเพิ่มมากขึ้นบริเวณพื้นที่ภาคอีสาน ภาคตะวันออก ภาคกลางทางตอนล่างกรุงเทพมหานครปริมณฑล จากนั้น 23 พฤศจิกายน กลุ่มฝนฟ้าคะนองจะเริ่มเพิ่มมากขึ้นบริเวณพื้นที่ภาคอีสาน ภาคกลางทางตอนล่าง ภาคตะวันออก กรุงเทพมหานครปริมณฑล ก่อนที่ในช่วงวันที่ 24 พฤศจิกายน จนถึง 27 พฤศจิกายน พื้นที่ภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออก อีสาน กรุงเทพมหานครปริมณฑล ฝนฟ้าคะนองจะเพิ่มมากขึ้น และจะมีฝนตกหนักจนถึงหนักมากเข้ามาบางพื้นที่ บริเวณพื้นที่ภาคกลางกรุงเทพมหานครปริมณฑล ภาคตะวันออก รวมถึงบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ ส่วนพื้นที่ภาคอีสานก็จะมีฝนเล็กน้อยปานกลาง ฝนตกหนักเข้ามาในบางพื้นที่ในช่วงระยะเวลาดังกล่าว ซึ่งสอดคล้องกับประกาศแจ้งเตือนของกรมอุตุนิยมวิทยา ในด้านของหย่อมความอากาศต่ำที่จะเคลื่อนตัวบริเวณชายฝั่งเกาะบอร์เนียว เคลื่อนตัวเข้าทะเลจีนใต้ทางตอนล่าง และจะมีกำลังแรงขึ้น เคลื่อนตัวผ่านบริเวณปลายแหลมยวนในช่วงวันที่ 20-21 พฤศจิกายน และจะเคลื่อนตัวเข้าอ่าวไทย 22-24 พฤศจิกายน หลังจากนั้นจะกระทบทำให้มีฝนตกหนักถึงหนักมาก ภาคกลางตอนล่าง กรุงเทพมหานครปริมณฑล ภาคตะวันออกและภาคใต้ ขอให้ระวังฝนตกหนักฝนสะสมน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากคลื่นลมทะเลบริเวณอ่าวไทยตอนบนก็จะมีคลื่นสูงตั้งแต่สุราษฎร์ธานีขึ้นมาสูง 2-3 เมตรบริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตรภูเก็ตลงไปคลื่นสูง 2 เมตรบริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรขอให้ระวังและเรือเล็กขอให้งดออกจากฝั่งในช่วงระยะเวลาดังกล่าวนะครับ หากมีข้อมูลเพิ่มเติมแอดมินจะรายงานให้ทราบเป็นระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่องหากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดติดตามอย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสารเพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ